สวัสดีค่ะ พบกับ Leesor อีกแล้วนะคะ วันนี้ Leesor จะมาสอนพิมพ์แคปชั่นเว้นวรรคใน IG นะคะ หลายๆคนจะเจอปัญหาเวลาพิมพ์แคปชั่นทีไรกดเว้นวรรคก็แล้ว กดยังไงก็แล้วก็ไม่เว้นวรรคให้เรา และเราก็ต้องมาแก้ปัญหาด้วยการเว้นวรรคแล้วก็จุด เว้นวรรคแล้วก็จุดนะคะ Leesor ก็จะมาสอนว่ามันทำยังไงนะคะ Leesor ก็จะให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะ นี่ที่ Leesor ได้เว้นวรรคไว้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีจุดมากวนใจเรานะคะ นี่แล้วก็จะทำให้แคปชั่นของเราอ่านง่ายสบายตามากขึ้น ไม่ติดกันเป็นข้อความยาวๆนะคะ Leesor ก็จะมาสอนวิธีทำให้เป็นแบบนี้นะคะ ก็ตามมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปที่ Google นะคะ นี่เข้าเว็บนี้นะคะ App for Life Host Instagram Caption นะคะ กดเข้าไปเลย นี่ไปที่เว็บแรกนะคะ คลิกเข้าไป นี่เราก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้จะเป็นช่องที่ให้เราพิมพ์หรือว่าวางแคปชั่นหรือข้อความที่เราต้องการจะให้มันเว้นวรรคนะคะ นี่ แล้ว Leesor จะมาก๊อปแคปชั่นในโน้ตที่ Leesor ได้พิมพ์ไว้นะคะ อันนี้ก็คือแคปชั่นที่ยังไม่ได้ทำการเว้นวรรคไว้นะคะ Leesor ก็จะก๊อปมาทั้งหมดเลย นี่เลือกทั้งหมดแล้วก็คัดลอกมาเลย ก็กลับมาที่หน้านี้นะคะ จากนั้นเราก็กดวางเลยค่ะ นี่ แล้วก็จะทำการเว้นวรรคตามที่เราต้องการนะคะ Leesor ก็จะเว้นวรรคตรงนี้ แล้วก็นี่ตรงนี้นะคะ อยากเว้นวรรคตรงไหนก็กด enter ลงมาเลยค่ะ นี่เว้นวรรค นี่ Leesor ก็จะเว้นวรรคประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็กดที่แถบสีเทาๆคำว่า convert นะคะ กดเข้าไป มันจะทำการคัดลอกแคปชั่นที่เราได้ทำการเว้นวรรคไว้นะคะ ค่ะ เมื่อมันทำการคัดลอกแล้วก็ให้มาที่หน้า IG ของเราเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ Leesor ก็จะทดลองเอาแคปชั่นที่ทำในเว็บเมื่อกี้นี่มาวาง แล้วก็โพสต์นะคะ นี่ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูกันว่ามันจะเว้นวรรคให้เราจริงๆไหม เสร็จแล้วก็กดถูกเลยนะคะ นี่เราก็จะได้แคปชั่นที่มันเว้นวรรคแบบสวยๆอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะทำให้แคปชั่นมันอ่านง่ายสบายตาไม่มีจุดมากวนใจเราสักนิดเลยนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Leesor เพื่อเป็นกำลังใจให้ Leesor ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย